สวัสดีครับ วันนี้ก็มา แกะกล่องเครื่องมือช่างราคาถูกนะครับ เพิ่งได้รับมาใหม่ๆเลยนะครับถึงตอนนี้เลย เป็น สว่านไร้สายนะครับ DeWalt ของก๊อปนะครับ ในราคา เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้คือหักส่วนลดหักอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าส่ง ใช้คูปองนะครับ ครับ ใส่ถุงมาอย่างนี้เลยนะครับ อ่า โอเค ภายนอกนะครับ ไม่มีอะไรแตก ใช้ได้ เปิดดูกันเลย โอเค มีหนึ่งคู่มือนะครับ แบตสองก้อน ที่ชาร์จนะครับ แล้วก็เป็นกิฟต์นะครับ สำหรับ เหน็บนะครับ แล้วก็จะเป็นชุด ตัวนี้ตัวหนอนนะครับ ก็ มีหลุดมาบ้างนะครับ เพราะว่าใส่ถุงมาไม่มีกล่องนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเครื่อง อ่าข้อต่อ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูตัวเครื่องกันนะครับ หัวก็จะเป็นแบบ คีเลตนะครับ หัวเปลี่ยนเร็วนะครับ ใช้มือบิด อ่า สามระบบนะครับ ตัวงานก็โอเคนะครับ ในราคานี้นะครับ เขียนว่า หนึ่งสี่เก้า วี นะครับ ไม่ใช่โวลต์นะครับ คือจริงๆแล้วน่าจะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ก็ ด้วยความเข้าใจผิดของบางคนนะครับที่ไม่รู้นะครับ อาจจะเข้าใจว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โวลต์ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจริงๆแล้วแบตมันมีกี่โวลต์นะครับ โอเค ดำลบแดงบวกนะครับ และ สิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง นะครับ โอเค สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ไม่เกินนี้ ส่วน เครื่องชาร์จนะครับ ก็จะมีสถานะนะครับ การชาร์จต่างๆนะครับ ปกตินะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ อันนี้เป็นแกะกล่องนะครับ ก็จะมีหนึ่ง อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ข้อต่อ สำหรับ ใส่พวกบล็อกนะครับ อ่า บล็อกนะครับ บล็อกสองหุ่นนะ ก็จะใส่เข้าไป อ่า อ่า ตัวนี้ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นใส่ตัวเล็กนะครับ หรือเปล่า หรือจะเป็นหกเหลี่ยม ตัวนี้จะมีข้อต่อนะครับ ข้อต่อแบบนี้มาให้ นะครับ สำหรับใส่ตรงปลายนะ ไม่ใช่อีกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่นี่เลย เป็นใช้กับบล็อกนะครับ ตัวหนอน โอเค ก็ระดับหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ในกล่องจะมีอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ เก็บไว้ก่อน น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ บล็อกอีกตัวหนึ่ง อ่า นี่นะครับ ในกล่องก็จะมีดอกสว่านมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หก ดอกนะครับ ส่วนขนาดนี่ มีอยู่สามขนาดเท่ากันนะครับ เป็นแยกประเภทเจาะเหล็กเจาะไม้นะครับ แล้วก็มีหัวไขควงมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นหกเหลี่ยมตัวนี้เมื่อกี้นี้นะฮะหนึ่งตัว ส่วนลูกบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ แล้วก็จะมีข้อต่ออีกหนึ่งตัวนะ มีกิ๊บนะครับ มีตัวสว่าน มีแท่นชาร์จ มีแบตเตอรี่สองก้อนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูใส่แบตดูเลยดีกว่านะครับ อ่า โอเค อ่า มีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ รอบ นะครับ ปรับรอบได้สองระดับนะครับ อ่า แรงกว่าเก่า โอเค แทบไม่ต่างกันเลยนะ ไฟ แอล อี ดี แล้วก็ สามระบบนะครับ มีระบบกระแทกนะครับ ระบบเจาะ แล้วก็ระบบขันสกรูนะครับ มีปรับ torque ได้ทั้งหมด สิบแปด ระดับนะครับ นะฮะ ยังใหม่ๆอยู่แล้วค่อนข้างเฟรช โอ้โห ก็โอเคนะครับ หัวจับอยู่ที่ สิบสาม สิบ มิลนะครับ เต็มที่นะครับ สูงสุด สิบ มิล ซึ่งอยู่ที่หัวนี้เขาก็บอกนะครับ สามทับแปด นะครับ สิบ มิล โอเคนะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับ แกะกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ส่วน อ่า เป็นผมนะครับ ถ้าจะเลือกสว่านแบตทั้งทีนะครับ ผมจะเลือก ชนิดที่แบตใช้กับ เครื่องมือชนิดอื่นได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับของผม สองรุ่นนี้นะครับ สองตัวนี้ ใช้ด้วยกันได้นะครับ แบตเป็นแบบเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นแบตของลูกหมูนะครับ สมมติว่าผมจะใส่ให้ดูนะครับ โอเค อ่า แล้วก็ อันนี้จะเป็นแบตของบ๊อบนะครับ อ่า โอเคนะฮะ เวลาเกิด แบตมีปัญหานะครับ อย่างตัวนี้ ตัวนี้ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้ ทิ้งไว้เฉยก็เสื่อมแล้วนะครับ มัน ถ้าเราซื้อแบบนี้มา มันค่อนข้างจะใช้งานได้หลากหลายคุ้มค่ากว่านะ ทั้งส่วนในส่วนของตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จที่แถมมาก็อย่าไปหวังอะไรมากมายนะครับ เพราะเป็นชาร์จแบบนี้แป๊บเดียวก็พัง ผมก็ซื้อตัวนี้เข้ามาเสริมนะครับ เป็นแท่นชาร์จ ชาร์จได้เร็วกว่าด้วยนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่ไม่ถือว่าไม่แพงนะครับ สองร้อยกว่าบาท แล้วก็จะมีแบต อ่ะ ตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด โวลต์เลยนะครับ ทั้งโวลต์ทั้งแอมป์นะครับ ตรงนะครับ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ นะ ไม่หลอกนะครับ ให้ดูขนาดนะฮะ ค่อนข้างต่างกันเยอะนะ ส่วนตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ดูขนาดนะครับ ก็แค่น่าจะอยู่ที่ ห้าก้อนนะครับ สี่ห้าก้อนประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปหวังอะไรมากนะครับ ส่วนเรื่องความคุ้มค่าก็ ผมว่ามันก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับ คืองานเล็กๆงานติดบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้นะ เจาะไม้เจาะอะไรนี่สบายๆนะ เดี๋ยวผมลองให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่านะครับ ซึ่ง ผมจะลองเป็นแบบขันสกรูก็แล้วกันนะครับ ปรับไปที่ทอร์กต่ำสุดก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้สกรูตัว เอาเป็นตัวเล็กแล้วกันนะครับ หนึ่งนิ้วโดยประมาณนะครับ สกรู เจาะใส่ไม้สนนะ ทอร์กไม่ทำงานนะครับ ยังใหม่นะ ทอร์กไม่ทำงาน โอเค หรือไม้เนื้อนิ่มไปก็ไม่รู้นะ น่าจะไม้เนื้อนิ่มไปนะครับ ทีนี้ลองดูสกรูตัวยาวนะครับ ตัวนี้อยู่ที่สามนิ้วนะครับ อ่าโอเคขันได้สบายนะครับทะลุ เพียงแต่ที่จับไม่มั่นคงพอนะครับ พอดี อ่าตรงปากกามันไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับ ขันสกรูได้ ก็เรื่องเจาะคงไม่ต้องห่วงนะครับ โอเค เบื้องต้นก็แค่นี้นะครับ สำหรับลิงก์ร้านค้าเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ คืออันนี้คือเขาฝากซื้อนะครับ ก็เลยทดลองเครื่องในตัวนะครับ เผื่อมีปัญหาจะได้ส่งซ่อม ส่งคืน ส่งเคลมนะครับ ตัวนี้เขารับประกันอยู่หกเดือนนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ในราคานี้นะครับ ขอบคุณที่แวะมารับชมกันนะครับ ส่วนมีข้อสงสัยหรือติชมเรื่องเรื่องไหนก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ พร้อมจะแก้ไขและปรับปรุงนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ